ฟังท่านเล่าแล้วรู้สึกมันมีความลึกซึ้งมากเลยนะครับ ในเรื่องของการจะทำอะไรหนึ่งอย่างแล้วเราเข้าไปยึด เอาความดีนั้นมาครอบครองเนี่ยครับ แล้วก็ก่อให้เกิดปัญหาก็คือทำให้ใจเราทุกข์นะครับ อ่ามันเป็นอะไร
มันเบียดเบียน มันเบียดเบียน
ใช่มัน ใช่ครับ ก็ยังทำทุกข์ทำตนเป็นระดับของในศีลข้อที่หนึ่งนะครับ มันมันมันก็เลยรู้สึกว่าเออมันมันลึกซึ้งและซับซ้อนนะครับสาธุ
แต่แต่พวกนี้เนี่ยคือความคิดกับเราเนี่ยมันเป็นคู่นะ ถ้าเรากับเพื่อนอะสมมติอาตมามองมองในจอเนี่ยกับอาตมาเนี่ยมันก็มีสองที่ที่รู้ได้ง่ายหน่อยว่าอันนี้มองไปแล้วชอบไม่ชอบนี่มันรู้ง่ายใช่ไหม เนี่ยสัมผัสกันทางตาเนี่ยใช่ไหมเห็นปุ๊บรู้เลยอาการจิตเป็นยังไง แต่เมื่อเรา ไม่ได้มองหรือมองอยู่แต่ว่าเราคิดอยู่ข้างในเป็นเรื่องของเรากับเราเท่านั้นเป็นความคิดของเรากับตัวเรา เป็นอารมณ์ของเรากับตัวเราใช่ไหม แล้วจะไปรู้ว่าไอ้อารมณ์หรือความคิดที่เราปรุงขึ้นมาเองเนี่ยนะ มันสุขหรือมันทุกข์มันมีอะไรปนมีอัตตาตัวตนไหมมีความเบียดเบียนตัวเองอยู่ไหม ความคิดมันเมื่อวานพ่อครูพูดถึง สังกัปปะสามใช่ไหม คือในมรรคองแปดจะมี มิจฉาสังกัปปะสาม เราต้องตัดมิจฉาสังกัปปะทั้งสามออก สังกัปปะจึงเป็นสัมมาสังกัปปะ มิจฉานั้นก็ประกอบด้วย ดำริในกาม อย่างที่คุณทนสู้เขาเขียนมาถามอะดำริในพยาบาทสองมุมแล้วสุดท้ายเป็นดำริ ในวิหิงสาคือความเบียดเบียน ไอ้ความเบียดเบียนเนี่ยจะรู้ได้ยากเพราะว่ามันจะเบียดเบียนยังไงแต่มาก็ตัดเขตที่ว่าถ้ามันปรุงแล้วเราหยุดไม่ได้เนี่ย เกิดความหงุดหงิดรำคาญหรือว่าทำให้เสียสรีระอันนี้อาตมาคิดว่าเบียดเบียนตัวเองก็ยังเป็นศีลข้อที่หนึ่งที่ยังไม่สมบูรณ์อย่างที่คุณมุ่งบอก มาก็ต้องพยายามฝึกตัวเองให้อ่ะอย่าไป อินอะไรมากอะไรเงี้ยปรุงมากจนตัวเองเสียเสียหาย <laughs> อันนี้พูดถึง อันนั้นการที่เราจะรู้เรากับเราเนี่ยมันยากไหม มันยากนะไอ้วิหิงสาเนี่ยนะมันจะเบียดเบียนยังไงอะไรเงี้ย แต่เรากับคนอื่นกับสิ่งอื่นเนี่ยมันง่ายกว่าเพราะนั้นพุทธเจ้าถึงให้ฝึกเป็นลำดับว่าอ้าวคุณต้องถ้าคุณอย่างคุณวิเชียรเขาถามว่าเขามีปิติอ่ะ เขามีน้ำน้ำตาไหลอ่ะหรือว่าบางคนหยุดปรุงไม่ได้อะไรเงี้ยเพราะว่าเราไม่ได้ฝึกตั้งแต่ กามพยาบาทกามวิตกอ่ะ ต้องฝึกข้างนอกก่อน ฝึกที่จะเวลามองอะไรสัมผัสอะไรได้ยินอะไรได้กินอะไรเนี่ย ทางทวารทั้งทั้งหกเนี่ยทั้งห้าเนี่ย ให้มันไม่มีดูดไม่มีผลักให้ได้มากที่สุด แล้วจิตเราจะไวขึ้นไวขึ้นไวขึ้นสุดท้ายจะไปจับ ตัวที่เรียกว่าเรากับเราข้างในได้เป็นทวารในกับทวารในได้เพราะนั้นพ่อครูจึงไม่สอนให้ให้ไปนั่งหลับตาเลยถ้าหลับตานี่มีแต่เรากับสัญญานะ มันยากที่จะควบคุมดูแลแล้วก็อ่านรู้อารมณ์ตัวนั้นตัวนั้นได้เพราะนั้นก็เอาฝึกนี่แหละข้างนอกนี่แหละดีที่สุด นะกับคนนี่แหละ